รถยังผ่อนไม่หมดแต่ต้องการเงินด่วนทำไงดีรีไฟแนนซ์เลยนะครับ จบเรื่อง สำหรับคนที่ยังรถผ่อนไม่หมดนะครับ แล้วคุณต้องการเงินเพิ่มต้องการเงินด่วนนะครับ การกู้เงินเนี่ยมันจะลำบากกว่าคนทั่วไปนะครับ เหตุผลคือ เพราะว่าเรามียอดผ่อนรถต่อเดือนอยู่แล้วนะครับทำให้เรากู้ยากขึ้นนะ แถมรถที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าสินเชื่อรถแลกเงินด้วยนะครับ เพราะว่าสินเชื่อรถแลกเงินเนี่ยต้องเป็นรถที่ผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ไม่มีภาระถึงจะใช้สินเชื่อรถแลกเงินได้ ซึ่งคำแนะนำของผมนะครับก็คือลองไปรีไฟแนนซ์ดูนะ รีไฟแนนซ์รถยนต์เนี่ยคือสินเชื่อสำหรับรถที่ยังผ่อนไม่หมดนะครับ เอามาทำสินเชื่อใหม่อีกรอบนึงทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดภาระการผ่อนด้วยนะครับ สามารถผ่อนต่อได้เลย โดยข้อดีของการรีไฟแนนซ์นะครับก็คือรถผ่อนอยู่เนี่ยคุณก็เอามาทำสินเชื่อใหม่ได้เลยนะครับนะสามารถยืดระยะเวลาในการผ่อนให้นานขึ้นทำให้ค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยมันลดลงนะครับจ่ายสบายขึ้นนะ หรือว่าเอาเงินก้อนที่เราจ่ายไปแล้วนะครับ เอาคืนมานะมาหมุนเวียนได้ใหม่ แต่ก็ต้องแลกกับการที่ว่าเราอ่ะต้องผ่อนนานขึ้นหรือผ่อนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าหนี้มันเยอะขึ้นนั่นเอง กรณีเราต้องการเอาเงินก้อนมาหมุนเพิ่มนะครับ มันจะขอสินเชื่อได้ง่ายกว่าไปขอใหม่นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้คิดภาระหนี้เวลารีไฟแนนซ์นะ สามารถเปลี่ยนธนาคารหรือเป็นสถาบันการเงินก็ได้นะครับ เท่ากับว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับดอกเบี้ยที่ต่ำลงกว่าเดิม ถูกลงกว่าเดิมด้วยนะครับ ลดภาระหนี้ไปได้เยอะเลย โดยรวมแล้วครับ มันคือการวางแผนทางการเงินใหม่เลยก็ว่าได้นะ แต่ก็มีข้อเสียและข้อที่คุณต้องรู้ก่อนนะครับ ก็คือการรีไฟแนนซ์รถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะรับทำกับรถที่ผ่อนไปแล้วมากกว่า 24 เดือนขึ้นไปนะครับ หรือจ่ายเงินต้นไปแล้วระดับหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าจ่ายเงินต้นน้อยกว่านั้นเนี่ย มันก็รีไฟแนนซ์ไม่ได้นั่นเองนะครับ และต้องระวังนะครับ สินเชื่อรถตัวเก่าของเราเนี่ย ถ้าเขาไม่ลดต้นลดดอกเนี่ย แล้วเราไปรีไฟแนนซ์เนี่ย มันจะไม่คุ้มนะครับนะ โดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะขอแนะนำสินเชื่อเพื่อการรีไฟแนนซ์2ตัวนะครับนะ ซึ่งก็จะเป็นเงินติดล้อและ ttb Drive นะครับ เราสามารถลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> ลงใต้คลิปนี้นะ โดยเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการบัตรกดเงินสดด้วยอารมณ์ว่าแบบรีไฟแนนซ์รอบนี้เผื่อในอนาคตเราต้องการเงินอีกเนี่ยไม่อยากรีไฟแนนซ์ซ้ำไปซ้ำมานะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เงินติดล้อนะ ถ้ารถไม่เก่ามากเนี่ยเรามีสิทธิ์ได้รับบัตรติดล้อมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นบัตรกดเงินสดทำให้เราเนี่ยสามารถไปกดเงินได้ตลอดเวลานะครับ เงินต้นที่จ่ายไปแล้วเนี่ยกดออกมาซ้ำได้นะครับ ไม่ต้องไปทำเรื่องใหม่บ่อย ไม่ต้องไปรีไฟแนนซ์บ่อยนะครับ ง่ายกว่าเยอะนะ แค่ไปที่ตู้ ATM เนี่ยแล้วไปกดเงินสดออกมาได้เลย แต่ต้องมีเงินต้นคงเหลือด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการลดดอกเบี้ยให้ต่ำที่สุดนะครับ หรือว่าลดภาระหนี้เอาเงินไปรวบหนี้เนี่ย ผมแนะนำนะครับ ttb Drive นะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยต่ำกว่านะ แถมเอาไปรวบหนี้เนี่ยมีสิทธิ์ได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วย ค่อนข้างต่ำเลยนะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่มีรถแล้วผ่อนอยู่นะครับ ต้องการเงินด่วนต้องการเงินเพิ่มนะครับ หรือต้องการอะไรสักอย่างนะครับ การรีไฟแนนซ์รถเนี่ยช่วยคุณได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมัครผ่านแล้วกันนะครับ ได้เงินไปใช้ยามฉุกเฉินหรือว่าลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครกู้ผ่านแล้วรบกวนนิดนึงนะครับ มาบอกหน่อยนะครับนะ เพราะว่าการกู้ผ่านเนี่ยมันเป็นกำลังใจเชิงบวกให้กับคนอื่นๆนะครับ ลองนึกดูครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดคลิปอะไรบางอย่างไป สินเชื่อตัวเนี้ยคุณกู้ผ่านอ่ะ แต่ทุกคนมาบอกหมดเลยว่ากู้ไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านอ่ะ คนต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะไม่กล้ากู้กันใช่ไหมครับ ดังนั้นมาช่วยกันหน่อยนะ บอกว่ากู้ผ่านก็จะช่วยคนอื่นเนี่ยเห็นมีกำลังใจได้ขึ้นเยอะเลยนะ สินเชื่อที่ผมเอามาเนี่ยมันกู้ได้จริงนะครับนะ มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่ว่าเอามาเสร็จแล้วเขาอาจจะปิดไปแล้ว เขาอาจจะยกเลิกไปแล้วเนี่ยทำให้มันกู้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วหน่อยนะครับนะ ให้ผมได้ชื่นใจนิดนึงนะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ฟังจบตรงนี้เลยนะครับ อยากจะช่วยง่ายๆก็ได้เลยนะครับนะ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับ ก็จะเป็นการสมัครสินเชื่อธรรมดาเลยนะครับ คุณก็สมัครตามปกตินั่นเองนะครับ ส่วนผมก็ได้ค่าขนมกันนิดนึงนิดนึงนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ หรือจะซื้อของซื้อขนมผ่านแอป Shopee Lazada ก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออม แนะนำเรื่องสินเชื่อก็จริง แต่ไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คุณจะกู้เงินก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยต้องการสร้างรายได้ใหม่ ต้องการสร้างอาชีพใหม่ หรือว่า คุณน่ะ ประสบปัญหาอะไรบางอย่าง อุบัติเหตุเนี่ย คุณจะไม่ต้องใช้เงินด่วนเนี่ย คุณถึงจะต้องกู้เงินนะครับ เก็บวงเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ยามจำเป็นจะดีกว่านะครับ ยังไงก็ขอให้ผ่านปัญหาวิกฤตการณ์การเงินในช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ